สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้พี่หอมจะมาทำราดหน้าเส้นใหญ่ หมูหมักกุ้งสดนะคะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นหมูหมักนะคะ จะมีน้ำตาลทราย ผงชูรสนะคะ ผงปรุงรส น้ำมันนะคะ น้ำมันพืช เต้าเจี้ยว น้ำปลา ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย แป้งมันนะคะ เส้นใหญ่ คะน้านะคะ แครอท กุ้งสด แล้วก็ไข่นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ จะใส่น้ำมันนิดนึงนะคะ ไม่เยอะ จากนั้นเราจะผัดจะเอาเส้นลงเลยนะคะ เราจะผัดให้เส้นเขาสุกนะคะ เส้นเนี่ยก่อนเราจะผัดเราต้องมาแยกก่อนนะคะ เพราะว่าเราตอนเราซื้อมาเขาจะเกาะกันเป็นก้อนแข็งเลยนะคะ แล้วก็มาแยกให้เป็นเส้นๆอย่างเงี้ยค่ะ ผัดเส้นเนี่ยบางคนเขาก็จะเอาซีอิ๊วหมักข้างนอกก่อนนะคะ ก็แล้วแต่เนาะ สูตรใครก็สูตรใคร อันนี้พี่หอมจะจะผัดให้เขาให้เส้นเขาสุกก่อนนะคะ ซีอิ๊วดำนะคะ เราผัดราดหน้าเนี่ยไม่ต้องให้สีเขาเข้มมากนะคะ มันจะกลายเป็นผัดซีอิ๊วไป ประมาณนี้นะ พี่หอมจะปิดไฟแล้ว โอเคนะคะ เนี่ย เส้นจะเหนียวหนึบ พักไว้ก่อนค่ะ ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงนะคะ พี่หอมจะเอากระเทียมเจียวลงไปผัดนิดนึง ให้หอมๆนะคะ แล้วก็เราจะใส่หมูหมักลงไปเลย เราจะผัดให้หมูเขาเปลี่ยนสีนะคะ จะเติมน้ำลงไปนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันจะแห้ง ช่วงเราหมักเนี่ยเราใช้แป้งหมักนะคะ จะแห้งแล้วก็จะทำให้ไหม้ได้ เติมน้ำลงไปนิดนึงไปช่วยในการผัดให้เขาผัดง่ายๆหมูเขาเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่หอมจะเติมน้ำแล้วนะ แล้วก็เติมน้ำให้เยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าเราจะใช้ราดเส้นเนาะตอนนี้เราก็เร่งไฟนะคะ รอให้เขาเดือด จากนั้นเราจะมาปรุงรสกันเลยนะคะ ซีอิ๊วขาวนะคะ เต้าเจี้ยวนะคะ ผงชูรสค่ะ น้ำตาลนะคะ จะใส่ไข่ลงไปเลยนะคะ ใส่ไข่ลงไปแล้วเราก็คนให้ไข่เขาแยกจากกันนะคะ ไม่อย่างนั้นเขาก็จะกลายเป็นไข่ดาว เราก็จะใส่แครอทนะคะ เพราะว่าแครอทนี่เขาเขาสุกช้านะคะ ใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ได้นะคะ แครอทเนี่ย เพราะว่า ใส่เอาสีสวยนะคะ แป้งมันผสมน้ำนะคะ มาถึงขั้นตอนนี้นะคะ ใครชอบเหนียวมากเหนียวน้อยยังไงก็ตามแต่นะคะ ปรุงเอาเองนะคะ บางคนก็ก็จะชอบเหนียวหนืดหนืด บางคนก็จะชอบ ใสนะคะ อันนี้เราก็แล้วแต่นะคะ บ้านไหนชอบยังไงก็แต่แต่บ้านพี่หอมประมาณนี้นะคะ เนี่ย ไม่ให้เขาเหนียวมาก เนี่ยเราก็จะ ให้แป้งเขาสุกนะคะ เราก็จะใส่กุ้งนะคะ กุ้งเนี่ยเราก็จะใส่ประมาณว่าเท่าที่เรากินนะคะ ใส่แช่ไว้นานเนี่ยเขาจะแข็งนะคะ จะไม่น่ากิน พอสมมติว่ากินไม่หมดเนี่ยเราจะมากินอีกมื้อนึง เราก็มาอุ่นน้ำ เราก็มาอุ่นน้ำซุปนี่นะคะ แล้วเราก็ใส่เข้าไป ใส่กุ้งเข้าไป ใส่ผักเพิ่มเข้าไปนะคะ เราก็จะมาใส่ คะน้านะคะ คะน้านี่ก็เหมือนกันนะ พี่หอมก็จะไม่ใส่หมดนะคะ ใส่แค่พอเรากินมื้อนึง ถ้ามันไม่หมด พอเราจะกินอีกมื้อนึง เราก็มาตั้ง ใส่กุ้งแล้วก็ใส่ผัก คะน้าเข้าไปนะคะ เขาจะได้เขียวเขียวกรอบ ถ้าเราใส่ทิ้งไว้เนี่ยเขาจะเหลืองนะคะ จะไม่น่ากิน แค่นี้ค่ะ โอเคนะคะ เรียบร้อยละ ปิดไฟได้ค่ะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ มาค่ะ มาจัดจานพร้อมเสิร์ฟนะคะ ก็จะใส่ เส้นนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ราดหน้าเส้นใหญ่ หมูหมักกุ้งสดนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครั้งต่อๆไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ